คุยไหมคะว่า ในรัฐมนตรีนี่คือในส่วนของชาติไทยชาติพัฒนานี่จะได้
ก็ตั้งแต่ที่พรรคชาติพัฒนากล้าได้รับเชิญให้ไป
กี่เก้าอี้
ร่วมหารือแนวทางการจัดตั้งรัฐบาลจนกระทั่งวันนี้นะครับ ในส่วนพรรคชาติพัฒนากล้านั้นไม่ได้คุยและก็ไม่เคยคุย ในเรื่องของสัดส่วนอะไรต่างๆนะครับว่าจะได้รับมอบหมายงานอะไร เพียงแต่ว่าเราคิดว่าภารกิจหลัก ในช่วงนี้ ลำดับความสำคัญเบื้องต้น คิดว่าจะต้องจัดตั้งรัฐบาลจะต้องให้แคนดิเดตนายก ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้รับความเห็นชอบเพื่อนำไปสู่การจัดครม.มีรัฐบาลใหม่มีนโยบาย ที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับต่างประเทศและในประเทศในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ฉะนั้นพรรคชาติพัฒนากล้าก็คิดว่าลำดับความสำคัญของเราขณะนี้ก็คือช่วยสนับสนุน ให้พรรคเพื่อไทยจัดรัฐบาลได้ ให้แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยได้เป็นนายกรัฐมนตรีอันนี้เป็นภารกิจหลักนะครับส่วนเรื่องตำแหน่งอื่นๆไม่เคยคุย นะ
ของพรรคร่วมที่คุยนี่คือพรุ่งนี้คือจะเสนอชื่อคุณเศรษฐานี่คือในส่วนของพรรคร่วมก็จะมีมติตามนั้น
ก็เมื่อกี้เท่าที่หารือกันทุกคนก็ เตรียมพร้อม 100% กันนะครับไม่มีปัญหาแต่ประการใดตามที่ได้แถลงไปนะครับพรรคชาติพัฒนากล้าก็สนับสนุนแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยอย่างเต็มที่นะครับก็ต้องดูผลการลงมติในวันพรุ่งนี้นะครับก็
ท่านคะ
ผมก็คิดว่าอยากเห็นการจัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อยเพราะนี่ก็3 เดือนกว่าแล้วนะคือจะ4 เดือนเนี่ยนะ ก็มันเป็นอะไรที่ผมคิดว่าถ้าเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะทำให้การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจการดึงความเชื่อมั่นจากต่างประเทศนะครับการลงทุนอะไรต่างๆภาวะเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นนะ
ท่านคะโควต้าสัดส่วนที่เราได้รับหนึ่งเก้าอี้นี่พอจะทราบแล้วใช่ไหมคะ
ผมยังไม่เคยได้รับโควต้าอะไรทั้งสิ้นนะเพราะไม่เคยพูดคุยฉะนั้น ผมไม่ทราบในเรื่องสัดส่วนอะไรต่างๆเนี่ยไม่ทราบ ก็เอาว่าเป็นส่วนของรัฐบาลได้ช่วยรัฐบาลเขาทำงานได้ช่วยให้ มีนายกช่วยมีรัฐบาลเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาระหน้าที่ช่วยให้มีเสถียรภาพทางการเมืองช่วยให้มีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจก็เป็นหน้าที่ของพรรคการเมืองอยู่แล้วส่วนจะได้ทำงานอะไรในส่วนไหนคิดว่าก็มอบให้ทางพรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นแกนนำเป็นผู้พิจารณานะครับ